หากว่าน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟัง ว้าว
เจริ
เจริญพรสวัสดีทุกที่ทุกท่านเลยนะ
ญพร สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะ
ครับขอถวายความเคารพทุกรูปนะครับ
ครับ
ครับ
นะ
ไว้ความเคารพครับ
เป็น
ครับผม
เป็นธรรมเนียมสืบต่อกันมานะครับผมวัฒนธรรมชาวพุทธนะครับ เจอเจอกันก็ต้องทักทายสวัสดี
ครับ
นะถ้าเป็นโยมกับโยมก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะถ้าเป็นพระก็ขอถวายความเคารพกับนมัสการกราบคารวะแบบนี้นะครับผม
ครับ
นะสืบต่อมายาวนานจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่ะวันนี้ เหมือนเดิมจะพูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะ
เหมือนเดิมทุกคลิปนะฮะ
มีกิจกรรมภาพดีนะครับที่เกิดขึ้นในคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยนะก่อนที่จะเข้าเรื่องเข้าราวเอาที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวก่อน เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
มีด้วยเหรอไม่เป็นเรื่องเป็นราว
อ่ะที่ผ่านมาคือวันตรุษไทยเนาะ
ถูกต้องฮะ
ครับ วันตรุษไทย
หลายวัดก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับผมหลายๆวัดก็แตกต่างกันไปกิจกรรมนะครับผมอาจ
ครับ
อาจจะ
ประเพณีพื้นบ้าน
คล้ายคลึงกันบ้างอย่างนี้นะครับแต่หลักๆก็คือเป็นการ
อืม
ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลประมาณนี้นะครับผม
ใช่
ใช่
ที่จะเข้าเรื่องของวันตรุษไทยนะครับผมวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ซึ่งซึ่งซึ่งก็ร้อนมากด้วยวันนี้
ร้อนจริงฮะ
วันนี้ครับได้
สามสิบเก้าองศา
เออได้ได้รับนิมนต์นะครับผมไปบรรยายธรรมที่โรงเรียนบ้างบ้านวังโคนเปื่อย
วังโคนเปื่อย
ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้นะผมมีปัญหาการพูด คำว่าเปื่อย
เปลือย
เปื่อย
เปลือย
เปื่อยเปื่อย
ต้องต้องเข้าคอร์สใหม่ไหมต้องเข้าคอร์สเรียนภาษาไทยใหม่ไหม
เป็นคำควบควบกล้ำ
บางคนเปื่อย
เปื่อยเอ้ย
เปื่อย
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
ไอ้เปลือย
เปื่อย
เออมันคือปอปลาสระเอือยอยักษ์อ่ะ
เปื่อย
เออ
บางคนเปื่อย
ไม่มีรอเรือเหรอไม่มีรอลิงเหรอ
มีต้นเปื่อย
ไม่มีไม่
เปลือยเปลือย
เปื่อยเลย
เนี่ยหงุดหงิดตัวเองมากเลยบอกว่า
เปื่อย
<laughs> วังคนเปย
เปลือย เปลือย
ไม่ได้ไม่
วังคนเปื่อย
บางคนเปลือย
นะโรงเรียนบ้านวังคนเปื่อยนะครับ
เปื่อย
นะ
คืออย่างนี้ คือเราก็ไปหลายโรงเรียนเนาะเหนือใต้ออกตกแล้วก็ไปหลายโรงเรียนอ่าก็จะมีแพทเทิร์นเดิมๆนะ ที่บ้านวังคนเปื่อยเนี่ย ประทับใจหลายอย่างมากเลยเดี๋ยว
อืม
คือคือคือถ้าเกิดเล่าไปเนี่ยอ่าพี่ต้นบัวพี่ต้นก่อก็จะมีอารมณ์ร่วมครับเพราะว่าเรา
อ่าฮะ
สัมผัสกันว่าเออแต่โรงเรียนมี มีไม่ไม่ไม่ได้เรียกว่าปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเล่าว่าอ่าอย่างผมสอนวัฒนธรรมชาวพุทธใช่ไหม ผมจะถามนักเรียนว่าอ่าการไหว้มีกี่ระดับนึกออกไหมนึกออกยัง
สาม
เออสามระดับทุกคนตอบถูกต้อง
ถูกต้อง
อะไรบ้างนักเรียนตอบว่าอะไร
อัญชลี
อัญชลี
อาลี
ค่ะ
วัน
วันทา
ที่ว่า
อืม
ทุกโรงเรียนไม่ว่าเป็นโรงเรียนเล็กหรือใหญ่หรือโรงเรียนดังหรือไม่ดัง ในเมืองอะไรเงี้ย
ใช่
แต่อะไรรู้ไหมที่บ้านวังคนเปือย ตอบถูกสามระดับครับ ก็คือหนึ่งไหว้ไหว้พระรัตนตรัยครับ อันที่สองไหว้พระเอ่ยไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ อันที่สามคือไหว้เพื่อนเงี้ย
อืม
ผมเนี่ยโอ้โหตกใจมากผมตบมือให้ดังๆเลยอ่ะเออ
อืม
อึ้งเลยใช่ไหม
จริงๆคือคือทุกโรงเรียนน่ะจะตอบเหมือนกันหมดเลยอย่างที่พี่ๆสองคนนั้นบอกอ่ะก็คือการไหว้ที่สามระดับคืออัญชลีวันทาอภิวาทน้องน้องแยกไม่ออกว่าการไหว้กับการกราบนะ
ครับ
กราบ
มันคนละอย่างอ่าอันนี้ประทับใจอันดับที่หนึ่ง
อ๋อ
อ่าเรื่องที่สอง จริงๆมีหลายเรื่องเรื่องที่สองก็คืออ่าผมก็เล่าเล่าพุทธพุทธประวัตินะครับ อ่าผมจะถามน้องๆว่าใครเป็นชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ยกมือขึ้นอะไรเงี้ยนะอ่าหลวงพี่ยังไม่เชื่อว่าพวกเราเป็นชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านการยืนยันตัวตนก่อน
อืม
เออเออก็เนื่องจากเออก็ใส่คำถามเกี่ยวกับพุทธประวัติบวกกับการเล่าเรื่องไปด้วย เงี้ยนะครับ
อืม
เออพอถามคือถามไปน้องน้องตอบได้หมดผมเล่นมุกตอบไม่ได้อะ
เออ เข้าใจได้
<laughs> นึกออกป่ะแล้วผมก็บอกโอ้โหดีใจมากเลยแม้แต่คำถามยากๆคือเอ่อตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยทำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย
อ่า
ชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครับ ปกติเราจะยืดตรงนี้ได้นานมากนะ
อืมกว่าจะได้ตอบได้เนาะ
ที่น้องมีความรู้พื้นฐานเพราะว่าพระที่นั่นน่ะ เขาก็ ไป ไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆอ่ะอยู่อยู่อยู่เนืองๆแล้วก็ทุกวันศุกร์ก็เข้าไปเนี่ยถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นอะไรนะพระสอนศีลธรรมท่านก็ไป
พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน อืม
เออท่านก็ไปไปคุกคีเพราะว่า เด็กเด็กเผ่าลัวไปเรียนที่นั่นด้วยอย่างเงี้ยท่านก็ไปตามดูแลอะไรเงี้ยนะเออ
อืมอืม
เออแต่ประทับใจตรงความรู้พื้นฐานน่ะ
อืม
เออแล้วก็ นมัสการครับนมัสการค่ะนี่ทุกคนเลย
อืม
เออพอนั่งนั่งนั่งเราเราไปถึงเราไปนั่งปุ๊บแล้วนั่งกินน้ำปุ๊บเนี่ยทุกคนเข้ามากราบทีละคนสองคนทีละกลุ่มสองกลุ่มอย่างเงี้ยเขาฝึกสอนมาดี
อืม อืม
<laughs> แล้วครูก็อัธยาศัยดีเออนี่ก็เป็นความปลื้มของวันนี้เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ
โอ้อนุโมทนาบุญครับ
ครั
สาธุครับ
บ ต่อไปนะครับเป็นของหลวงพี่ต้นวัดเกาะวงเกียร์นะครับผมที่ผ่านมามีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่วัด
ครับผมก็ทางวัดได้ จัดการก่อสร้างกุฏิครับกุฏิของคณะสงฆ์ที่ตอนนี้ยังขาดเหลืออยู่หลายหลังครับซึ่งก็ไม่พอต่อการจำพรรษาของพระที่จะถึงในโอกาสนี้ครับที่จะถึงเข้าพรรษานี้ซึ่งปกติแล้วทางวัดเกาะวงเกียนจะมีพระเข้าพรรษาจำพรรษาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รูปครับ ก็
โอ้
ครับทางวัดก็เลยจัดให้มีการก่อสร้างครับก่อสร้างกุฏิขึ้นมาก็
เยอะมาก
จำนวนที่ ระบุไว้ก็ประมาณห้าหลังครับ
ห้าหลัง
ก็ตอนนี้คณะศรัทธาญาติโยมก็ได้ร่วมกันสมทบทุนร่วมกันบริจาค ปัจจัยก็ได้ร่วมสมทบทุนมาการก่อสร้างกับทางวัดเกาะวังเกียนตอนนี้ก็เริ่มโครงสร้างแล้วครับตอนนี้เทเสา บางพื้นแบบก็ คณะสงฆ์ของทางวัดเกาะวังเกียนทำกันเองครับผม
อืมคุณพระธรรม
ก็
วงเล็บวงเล็บทำกันเองครับผม
ทำกันเอง
คุณพระธรรมคุณพระธรรม
ก็ ทางการ ของทางวัดก็อยากจะให้ พระภิกษุสามเณรที่อยู่จำพรรษาก็อยากอยู่จะแบบสบายสบายนิดนึงครับคือได้มี เสนาสนะที่
มันสัปปายะอะเนาะ
อยู่แบบ ครับผมสัพพยะก็อยากจะให้มันดีๆมีแบบอยากจะให้ มีความปลอดภัยต่อพระภิกษุ นิดนึงครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัย ที่ได้ร่วมกัน ก่อสร้างถาวรวัตถุก็คือเสนาสนะหรือกุฏิของคณะสงฆ์นั่นเองครับผม อานิสงส์ของการสร้างเสนาสนะนั้นก็คือไปที่ไหนแล้วก็มีแต่ความสะดวกสบาย เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีที่อยู่อาศัยครับ แล้วก็เวลาจะถึง เวลาตายเนี่ยก็จะตายด้วย ไม่ด้วยเหตุร้ายของสัตว์ต่างๆ แล้วก็เป็นที่เกรงขามของคนทั่วไป แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั้งหลายครับผม
อนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ต้นด้วยนะครับสา ธุอ่าอ่าอันนี้ทำสร้างกุฏิทางที่อยู่นะครับผมก็จะส่งอานิสงส์ไปถึงทิพยวิมานนะในภายภาคหน้าโน้น นะครับผมโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาด้วยนะครับผมอ่ะมาถึงนะครับเทศกาลที่ผ่านมานั่นคือวัน ตรุษไทยนะครับผมมีตรุษจีนแล้วก็มีตรุษไทยนะครับถือว่าเป็น วันขึ้นปีใหม่ของไทยโบราณนะครับผมที่ตามปฏิทินจันทรคติ นะครับไม่ก็คือเขาจะถือวัน วันที่เอ่อวันแรมสิบสี่ค่ำแรมสิบห้าค่ำเนี่ยเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ตรุษ ตรุษเป็นภาษาสันสกฤตครับผมแปลว่าตัดหรือว่าสิ้นไปก็หมายถึงว่าเอ่อตัดปฏิทินน่ะหมายถึงว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า นะครับผมก็เป็นวันปีใหม่ไทยในสมัยก่อนนะครับผมพอหลังๆเนี่ยจำไม่ได้ว่ารัชกาลที่เท่าไหร่นะครับผมก็คือเอ่อประเทศไทยเนี่ยติดต่อค้าขายหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมกับ หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็คือเราจะถือจันทรคติอย่างเดิมไม่ได้แล้วต้องเป็นสากลขึ้นมาก็ ถือตามปฏิทินสุริยคติก็คือเหมือนเป็นวันปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับ นะครับผมก็แต่ละวัดแต่ละวานะแต่ละภาคแต่ละส่วนเนี่ยก็ทำกิจกรรมหลากหลายและแตกต่างกันไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็แต่ละวัดนะครับที่มาประชุมกันไปอยู่มาประชุมกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าแต่ละวัดเนี่ย จัดกิจกรรมอะไรเหมือนกันบ้างอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวนิมนต์วัดสารจิตก่อนเลยครับหลวงพี่ครับ
ครับผมได้ครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็เทศกาลวันตรุษไทยหรือชาวบ้านที่เรียกวันกุดเนี่ยเนาะวันกุดเนี่ยมาใส่วันพุธวันกุดกันอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันสิบสี่ค่ำครับ
เออวันพุธวันพุธ
สิบสี่ค่ำก็แรมสิบสี่ค่ำเนี่ยจะเป็นประเพณีในการทอดผ้าป่าฉลอมทาน อ่าก็คือโยมเนี่ยนะครับก็จะเตรียมฉลอมทานนะครับใส่ กะปิน้ำปลาหอมกระเทียมขนมกวนอย่างเงี้ย ของที่คนแก่ชอบกินนะฮะหมากยาแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้คือสบงอังสะ
อ๋อคนแก่ชอบกินเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เอาไปเอาไปเพื่อถวายพระให้
อ๋อ
อานิสงส์เกิดแก่ผู้วายชนให้กลายเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์อันเป็นทิพย์ อ่า
โอ้
เขาคิดอย่างนั้น
วันวันวันตรุษไทยนี่ถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าทำบุญให้บรรพบุรุษใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องแต่ของผมเนี่ยมันมันแปลกกว่าที่อื่นก็คือมันจะมีวันแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยจะเป็นการทอดผ้าป่ารอบอุโบสถ อ่า
มา
ซึ่งซึ่งแบบมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลยนะตอนผมเป็นพระหนุ่มเณรน้อยเนี่ยนะฮะก็คือโยมเนี่ยจะมานั่งรอกันประมาณ สามสี่ โมงเย็นเนี่ยมานั่งรอแล้วจับจองที่รอบอุโบสถหมายความว่ารอบจริงๆนะฮะคือเป็นวงกลมรอบโบสถ์เลยอ่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือพระเนี่ยจะต้องเดินไปพิจารณาผ้าป่า ก็คือโยมจะตั้งเรียงกันแล้วก็นับเท่าจำนวนพระในแต่ละชุดก็พิจารณาไปวนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะทำเป็นประเพณีทีเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อสักสามปีที่แล้วโควิด สิบเก้า
อืม
อ่าแต่ก่อนเนี่ยเราเคยเดินผ้าป่ารอบโบสถ์แบบรอบโบสถ์จริงๆทีนี้ช่วงโควิดปีแรกๆที่มันพีคๆกันเนาะผมจำได้เลย โยมก็มีกลุ่มจักสานที่วัดเนาะเขาก็ทำเครื่องจักสานก็คือฉลอมนี่แหละเอาไว้จำหน่ายเสร็จแล้วโพสต์ Facebook มันดูความทรงจำย้อนหลังไงเมื่อสามปีที่แล้วโพสต์ Facebook ว่าวันนี้นะครับที่วัดเรามีการขายฉลอมทานสืบสานประเพณีในเทศกาลวันตรุษไทยมีคนมาเม้น
อืม
Facebook ว่า อะไรนะโควิดเขากลัวกันจะตายวัดนี้ขายฉลอมเว้ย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 อย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โหมีคนเม้นอย่างนี้เลย
แบบ มีคนเม้นอย่างนี้ฮะผมยังจำได้อยู่เลยชื่อเฟซนะปุ๊บทีนี้เอาแล้วโยมก็
เออ
อารมณ์ร้อนกันก็เม้นตอบกันประเพณีวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นอะไรมากมายหลายอย่างจนเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อป้องกันการ การอะไรเดีย การพูดถึงหรือการกล่าวหาอันไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็เลยว่าเอาใหม่เปลี่ยนประเพณีก็คือจัดเป็นโต๊ะอาสนะเรียงไว้
อืม
ใครมาถึงแล้วครบจำนวนพระก็ทอดเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยทีนี้ก็
อืม
ติดการกระทำอย่างนั้นมาสามปีฮะเพราะโควิดเนาะเออติดการทำอย่างนั้นก็คือมาถึงปุ๊บโยมก็มาถึงไม่ได้รอพร้อมกันใครมาถึงก็ถวายถวายเสร็จให้พรกลับถวายเสร็จให้พรกลับทีนี้ปีนี้พี่มันเป็นปีที่เราปราศจากโควิดแล้ว หายใจด้วยไม่ต้องใส่แมสแล้วมันเปิดกว้างโอเพนมากขึ้นทีนี้
พลาดออกเลย
จัดกันได้ จัดกันได้เป็นโยมงง เอ๊ะหลวงนะแต่ก่อนเราทำยังไงกันกี่นี่ มันใส่อย่างงี้กี่นี่อย่างเงี้ยแบบโยมงงแบบมันเอ๊ะนั่งทางไงนะเวียนไปทางไหนกันนะฮะยังไงดีนะแบบดูแบบเป็นเรื่องแบบสับสนวุ่นวายนะแต่ทั้งที่เราประเพณีเนี้ยเราเคยทำกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วตั้งแต่ก่อนพระบุรุษเราเนาะทำสืบกันมา
อืม
พอเสร็จปุ๊บพอเจอโควิดเข้าไปสามปีกลับมาทำไม่เป็นเลยเออลืมว่าทำยังไงอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาแบบเอาละเอาโยมอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเหมือนเป็นการรื้อฟื้นประเพณีใหม่ๆเลยนะอ่ากลับมานั่งวงกลมรอบอุโบสถเรียงกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ได้รอยยิ้มนะเราก็
เออ อืม
ถือไมค์ไปด้วยแล้วก็โยมแม่แย่เหมือนกันเนาะทุกปีนี่นั่งอยู่กับที่โยมมาประเคนนะปีนี้แย่เหมือนกันเนี่ยโยมอย่างเงี้ยเนาะแบบเอออะไรเงี้ยก็ดูได้รอยยิ้มได้อะไรขึ้นมาจากประเพณีเดิมที่เคยทำฮะใช่เสร็จแล้วทีเนี้ยก็สิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำแล้วก็ขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำเนี่ยก็จะใส่บาตรสามวันบนศาลา
อืม
ใช่แต่วันวันแรมสิบห้าค่ำเนี่ยก็จะพิเศษอีกนิดนึงก็คือเมื่อวานนะฮะสิบสี่ค่ำเนี่ยเราทำเพื่ออุทิศให้แก่คนตาย อ่าฉลอมนะครับเสร็จปุ๊บพอเป็นแรมสิบห้าค่ำขึ้นศาลาวันแรกเนี่ยจะเป็นการทำฉลอมเพื่อเป็นสังฆทาน เพื่อสะสมบุญให้แก่ตัวเองอ่า
อืม
อันนี้จะไม่มีชื่อเขียนแล้วไอ้วันตอนเย็นวันที่แรมสิบสี่ค่ำเนี่ยจะมีชื่อเขียนผ้าผืนนี้ขออุทิศให้แก่พ่อนั้นแม่นี้ปู่ย่าตายายเสร็จปุ๊บพอรุ่งเช้าก็เป็นฉลอมเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ฉลอมลูกเดิมด้วยซ้ำบางคนนะนะ
อืม
แบบเอาไปเปลี่ยนวัสดุข้างในอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนจากขนมเดิมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปเป็นอาหารที่ฉันได้ทานได้หรือเป็นของใช้สำหรับพระสงฆ์เพื่อทำบุญสะสมเสบียงบุญให้แก่ตนเอง
อืม โอ
อ่า
้
ก็จะเปลี่ยนรูปแบบเช่นตอนเย็นเนี่ยอุทิศทำบุญอุทิศให้แก่เปตชนทั้งหลายแต่ตอนเช้าขึ้นแรมสิบห้าค่ำเนี่ยจะเป็นการทำบุญเพื่อสะสมบุญให้แก่ตัวเองถวายสังฆทาน
อืม
อ่า
อ๋อก็คือแบบว่าผู้ส่งเหมือนเดิมแต่ผู้รับอะต่างไป
ครับผม ถูกต้องใช่วิธีการต่างกันออกไปอย่างนี้เป็นต้นครับก็ก็ทำบุญตลอดทั้งสามวันตั้งแต่
อืม
แรมสิบห้าค่ำขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสองสองค่ำครับเป็นอันเสร็จเพิ่งจะเสร็จเมื่อเช้านี้นี่เองครับผมใช่
อืม อืมโอ้อนุโมทนาบุญกับวัดสารจิตด้วยนะครับ
ครับผมสาธุครับ
สา ธุอ่าอีกหนึ่งวัดครับผมวัดหนองบัวเก่าครับผมขนทรายเข้าวัดครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นประเพณีที่หลายๆคนหลายๆวัดกำลังเขาก็ทำกันอยู่นะครับเพราะว่าการขนทรายเข้าวัดเนี่ยประเพณีมีมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณกาลนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยเดินเข้ามาในวัดเนี่ยก็เวลาเราออกจากวัดไปเนี่ยถือว่าเป็นการ เอาเศษติดดินเศษทรายเนี่ยออกออกไปจากวัดด้วยเขาก็เลยมีมีประเพณีนี้ นะในการขนทรายเข้าวัดเนี่ยมาประกอบพระเจดีย์ทรายเพื่อเป็นพุทธบูชาก็คือว่าก่อแล้วก็ถวายทรายให้กับวัดเลยวัดจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับแล้วก็บางวัดเนี่ยอาจจะ อ่าอาจจะทำเป็นเจดีย์ข้าวเปลือก นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็บางวัดก็อาจจะมีการเทศแจงรวมญาติอะไรอย่างเงี้ยครับบางอ่ามันก็จะแตกต่างกันไปอย่างวัดผมเนี่ย จะไม่มีเทศแจงรวมญาตินะครับแล้วก็จะจะมีวันที่วันแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยจะมีการก่อพระเจดีย์ทรายครับญาติโยมเขาก็ขนทรายคนละถังสองถังอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาที่วัดครับคนที่เขาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับมันก็ร่วมกันก่อพระเจดีย์ทรายแล้วก็มา
อืม
ประมาณว่ามามาดูกันใครทำสวยใครเขาก็
อืม
เขาก็พูดกันเองเขาคุยกันเองครับญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เท่าที่ผมเห็นภาพน่ะมันไม่ใช่ถังเดียวนะครับ
ใช่
ครับ
เผื่อเทเอารถดำมาเทแป๊บ
ก็คือ
เป็นคิวคิวกันเลยทีเดียว
ไปเลย ใช่ใช่ใช่
คือแบบโยมเขาโยมเขาแบบ ช่วยกันมาคนละถังถังสีอะครับบางทีก็
อืม
บางทีก็เป็นถังดำอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยกันมาคนละคนละถังสองถังเนี้ยมารวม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 กันกองเป็นกองเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ อย่างอย่างเช่นประเพณีบุญลานข้าวเปลือกนะครับเขาก็เหมือนกันครับบ้านนู้นถังบ้านนี้ถังอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีบางคนที่ทำนาเยอะหน่อยก็ให้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
นะเป็นประเพณีสืบต่อกันมาตั้งแต่ทั้งโบราณกาลแต่ว่า ปัจจุบันนี้นะครับในในสมัยนี้นะครับมีที่จัด ประเพณี ก่อพระเจดีย์ทรายเนี่ยมีแค่ประเทศไทยกับประเทศลาวเท่านั้นครับ ประเทศ
อืม
แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นบางวัดนะครับบางวัดก็ไม่ได้ทำครับ
อืม
ของผมทำแต่ทำตอนสงกรานต์อ่ะ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็จะ
อ่าทำตอนเทศกาลสงกรานต์
อีกอย่างหนึ่งคือการ ประเพณีวันตรุษไทยของผมนะครับผมจะทำตั้งแต่วัน แรมสิบสามค่ำ
อืม
อืม
ครับแล้วก็สิบ
ยี่สิบเอ็ดเลย
ครับแรมสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำแล้วก็สิบห้าค่ำแล้วก็ หนึ่งค่ำเดือนห้าครับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าผมจะทำแบบนี้ครับ
เอออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยครับสาธุ
ครับขอบคุณมากครับ
อ่ามาถึงครับผมวัดวัดดังย่าน
ฟังเอา
<laughs> ย่านกรุงเทพ
กงครับบ้านกง
โอเปร่า
อ่าพี่อ้วนครับที่วัดใหม่สุขเกษมนะครับผมอ่ามีกิจกรรมเหมือนหรือว่าแตกต่างกับวัดสองวัดยังไงบ้างครับ
กิจกรรมก็คล้ายๆกันครับแต่ก็มี สอดแทรกกิจกรรมที่ เพิ่มมาก็คือ ทำบุญ ทำบุญอุทิศไปให้กับเปตญาติคือการเขียนชื่อเขียนชื่อลงไปแล้วก็ ร่วมสะสมบุญ ถวายปัจจัยให้แก่ บรรดาเปตญาติครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน
อืม
แล้วก็ทางวัดเราก็จะได้มีการบอกบุญต่างๆ เกี่ยวกับ การทำบุญให้ให้ญาติโยมได้สะสมบุญเบื้องต้น แล้วก็มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปตญาติ คือตั้งตั้งโกศไว้แล้วก็ให้ญาติโยมได้เขียนชื่อ ญาติเปตญาติที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน แล้วก็นำรายชื่อนั้นไปใส่ไว้ที่โกศจำลองที่เขาตั้งไว้ให้ครับ เพื่อจะ
อืม
ไปพิจารณาต่อไป คือทางวัดก็
จะมีจะมีจะมีมือพิจารณาอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับพระพระทั้งหมดแหละครับที่พิจารณา และส่วนส่วนท้ายนั้นก็จะมีให้พระอีกรูปนึงพิจารณาเพื่อทำการฌาปนกิจต่อไป
อืมมือเผามือเผา
รับมือเผา
ครับกิจกรรมอ่ากิจกรรมมีอะไรบ้างครับผมตั้งแต่เช้า
ครับสำหรับ ภาคเช้า มัคคนายกก็ได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ขึ้นบนอาสน์ และได้ทำการ บูชาพระรัตนตรัยกราบพระรับศีล หลังจากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญชัยมงคลคาถา แล้วมัคคนายกก็ได้ทำการ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ พระสงฆ์ก็ได้บรรยายธรรมเกี่ยว บรรยายธรรมความเป็นมาเกี่ยวกับวันตรุษไทยครับ แล้วก็ได้พิจารณา พิจารณา บังสุกุลรายชื่อที่ญาติโยมได้เขียน ได้เขียนรายชื่อญาติหลังจากนั้น ญาติโยมก็ได้กรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุสงฆ์ครับ
หลายเนาะกิจกรรมถึงว่าถึงเราจะอยู่จังหวัดเดียวกัน เนาะก็กิจกรรมก็อาจจะเหมือนกันบ้าง หรือว่าแตกต่างกันบ้างแค่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าจุดประสงค์ก็คือหนึ่งเดียวนะครับผมนั่นก็คือการทำบุญในเนื่องในวันพระพิเศษก็คืออ่าส่วนใหญ่ก็จะทำบุญอุทิศให้หมู่ญาติผู้ล่วงลับไป อย่างนี้นะครับสำหรับวันตรุษไทย นะครับซึ่งก็จะมาคู่กับวัน สงกรานต์นั่นแหละอ่า
จุดสงกรานต์
โบราณก็จะพูดว่าตรุษสงกรานต์
ใช่
แต่พวกเรา <laughs> บ้านบ้านเราก็จะบอกกุดสงกรานต์ กุดผีสงกรานต์ผีนี่นะ
อ่ะพุธวันพุธ ก็ต้องมาครับ
เออนะหลัก
เอ๊ะขอขอขอถามนิดนึงครับคือการแจงรวมญาติเนี่ยในแต่ละวัดคือทำเหมือนที่วัดผมไหม คือเหมือนกับการแจง
ทำ
แจงศพธรรมดาเลยแต่ว่าจัดเป็น
ใช่
ใช่ไหม จะมีการสวดการชักบังสุกุลแล้วก็มีการแห่รอบ
ใช่
รอบเมรุเลยนะ
ไม่มีแห่อันเนี้ยคือเหมือนคือเหมือนเป็นการแจงธรรมดา
มี
อ๋อ
มีเอาเอากระดูกมาเอากระดูกเอาโกศเอารูปมาตั้งแล้วก็
เอารูปอะไรมา
อ่ะแล้วก็มีการนิมนต์พระมาสวดอ่าแจง
แจงยันเตก็มี
ยี่ห้ารูปเหมือนกันอะไรเงี้ยนะ
อ่า
อืม
อ่าสวดแจงแล้วก็มีเทศมีพระนิมนต์พระมาเทศมาสวดแจงเหมือนเหมือนการตอนที่เราแจงจะเผาผีนั่นแหละ
นั่นแหละเออเหมือนแจงเผาศพเลย
เออแต่ว่าไม่มีการเวียนแห่รอบเมรุ
ไม่มีมหานาค
อ่าไม่มีมหานาค
ปกติก็ไม่มีอยู่แล้วที่นี่
เอ้ามี
อ๋อเหรอ
ถ้าแจงเนี่ยมีมหานาค
บ้านผมไม่มี บ้านผมไม่มี
อ๋อ
ของผมก็ไม่มีพี่
ว่าผมถ้าถ้าแจงจะมี
ของผมมี ของผมจะมีมหานนท์
อ๋อ
เหมือนการใช้ได้
ถ้าแจงอาจจะมีมหานาคแต่ถ้ามาติกาจะไม่มี
อืม
อืม
แต่ว่าผมไม่ค่อยได้แจงนะส่วนใหญ่ตามติกาซะมากกว่า
อืม อืมอ้าวนะก็กิจกิจกรรมวันตรุษไทยนะครับผมแล้วก็อีกหลายหลากหลายงานบุญช่วงนี้พวกเราก็จะวุ่นวายวุ่นวายกันนิดนึงเนาะ
ใช่
เตรียมงานประจำปีบ้างเตรียมวันเอ่อสงกรานต์บ้างอย่างนี้นะครับ นะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆท่าน
ครับผม
อ่ะโมทนาบุญกับทุกๆรูปทุกๆกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในคณะสงฆ์ไทยแล้วก็วัดของท่านๆทั้งหลายอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็เราก็จะยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีสองเรื่องด้วยกันนะวันนี้เออวันนี้ต้องอนุโมทนากับหลวงพี่ปินด้วยนะวันนี้ต่ออายุซูมพรีเมียมให้ด้วยนะครับ
อืม
สาธุ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมกลางๆสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอถวายความเคารพทุกรูปครับ
ขอบคุณครับ
เออ
หากว่าน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟัง ว้าว